K S R
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ แล้วก็ มาอยู่ช่องเดอะเก้านะครับ วันนี้มันก็จะมาทำการ แจก mod สอนลง mod มุมมองบุคคลที่หนึ่งครับผม มุมมอง frame rate ปรับเองได้นะครับ เป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็ส่วนวันนี้ผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับ อันนี้เป็นสำหรับผู้ที่สนใจที่จะ ได้ mod นี้นะครับ ก็สามารถโหลดจาก ใต้ลิงก์คลิปของผมได้นะครับผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับ ให้ทุกคนมาโหลดกันนะครับผม โอเคแล้ววิธีการโหลดก็ง่ายมากผม โอเค เพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกผมให้การแตกไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นแฟ้มนี้มานะครับผม อันนี้มานะครับ ให้ทำการกดเข้าไปเลยครับ กดไปที่ตรงเดิมนะครับผม กดไปที่ตรงเดิมนะครับ แล้วเราก็จะเจอ KO 1 KO นะครับผมในนี้นะครับ นะครับ ให้ทำการกดคัดหรือ copy ก็ได้นะครับ แล้วก็กดกลับนะครับ ไว้ที่ Android Data จากนั้นก็หาไฟล์ GTA ผม ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วจากนั้นก็วางครับผม โอเคนะครับ แล้วเราไปเจอกันในตัวเกมกันเลยนะครับ เอาละครับ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอยู่ในตัวเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีใช้มอดบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็ง่ายมากง่ายๆนะครับผม ให้กดตรงนี้ ย้ำๆผมกดตรงนี้ รัวๆเลยผม กดนี้รัวๆผมประมาณ สองสามทีผม กดตรงนี้นะครับ กดตรงปรับมุมกล้องครับผมตรงนี้นะครับ ประมาณสักสองสามทีแบบรัวๆนะครับ เห็นไหมครับผมตอนนี้มันก็อยู่ใน บุคคลที่หนึ่งที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ผมคิดว่ามุมมองในนี้มันคิดว่า มันคงจะ มองภายนอกยากครับผม เพราะว่าอันนี้เป็น รถมอดนะผมที่ผมลงไว้นะครับ ถ้าเป็นรถแบบ ปกติมันก็จะเห็นแบบชัดเจนนะครับผม มันก็จะเห็นแบบตามปกตินะครับ แต่นี่เป็นรถผมมันลงมาเป็นไงกระจกมันเลยดำครับผม
Try to be a good person.
มันก็เลยมองยากนะครับ
Your neck wanna get slept, fool.
โอเคผมก็ สำหรับใครที่ชอบวันนี้นะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ชอบวันนี้ก็สามารถ โหลดจากใต้ลิงก์คลิปผมได้นะครับผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับ ก็สามารถมาโหลดกันมาใช้ได้ครับผมผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะสอนไม่ค่อยเข้าใจหรือว่า พูดเบาพูดไม่ชัดมากเท่าไหร่ก็ต้องขอไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็เท่าว่าเป็นจริงครับผมวันนี้ก็จริงอยู่ครับผม แต่ใครที่ชอบแบบบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถโหลดจากลิงก์คลิปผมไปได้เลยครับผม ก็ ถ้าใครที่ลงเป็นอยู่แล้วนะครับผมก็ ยังไง ใครลงเป็นอยู่แล้วก็โปรดดูคลิปนี้ผมด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ แล้วทีนี้ก็คง มีเท่านี้นะครับ คือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกด
Person, shouldn't
ลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
wanna get slept, fool.
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แต่ทีนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ